สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ ก็วันนี้เนาะนะครับเป็นวันที่ตัวเซตเนี่ยนะครับกลับตัวมาสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าไปดูตาม indicator ก็ยังต่ำกว่าเส้น สองร้อย เนาะก็ยังเป็นสัญญาณที่อาจจะยังไม่ได้กลับตัวนะครับ ชัดเจนอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้นะนะครับมันมีสัญญาณหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเอ่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ตลาดไม่ค่อยไปไหนเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็คือมาจากความกังวลนะครับเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็มันก็จะผ่านให้ตัวเฟดนะครับ หรือว่าทางฝั่งอเมริกานู่นแหละนะครับเขาขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็ลดปริมาณเงินนะครับ เพื่อสกัดเงินเฟ้อ ซึ่งปัจจัยเนี้ยนะครับมันก็เป็นปัจจัยที่ไม่ค่อยดีนะครับ กับตลาดหุ้นสักเท่าไหร่ ตลาดหุ้นก็จะขึ้นดอกเบี้ยทีก็กังวลทีเนาะนะครับ แล้วก็พอเฟดขึ้นดอกจริงๆนะครับ ก็เลยตลาดเนี่ยก็เลยต้องเรียกว่ามีการปรับตัวขึ้นมานะครับ แต่แต่ตอนนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเราอยากให้ดูว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวที่เป็น commodity เนี่ยมันเอ่อ drop ลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็วิธีเข้าก็คือเว็บ Seeking Alpha นะอยู่เมนู เอ ที เอฟ นะครับ แล้วก็จะเข้าไปตรงนี้อันไหนก็ได้นี่ อี ที เอฟ for Commodity นะครับ มันก็จะเข้าเข้าหน้านี้แหละนะครับ โอเค มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ คือถ้าเราถ้าเราสังเกตนะนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวที่เป็น commodity เนี่ยนะครับ อย่างตัวทองแดงนะฮะย้อนไปดูยาวๆนะนะครับ ย้อนไปดูแบบยาวๆว่าเอ๊ะมันมันมี pattern อะไรนะครับที่ที่น่าสนใจนะครับอ่าสักห้าปีนะ อาจจะเห็นว่าตั้งแต่โควิดมาเนี่ยนะครับ พวกพอโควิดมาปุ๊บมีการล็อกดาวน์นะครับ ล็อกดาวน์เสร็จไม่นานก็เริ่มเปิดเมืองนะครับ เราเห็นราคา commodity เนี่ยขึ้นมาก่อนหน้าแล้วนะครับนะครับ ช่วงนั้นถ้าจำได้โอ้ยอิเล็กทรอนิกส์อะไรขายดีๆนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆมานะครับ แล้วก็เงินเฟ้อนะครับ เงินเฟ้อถึงค่อยตามมาทีหลังในปีนี้ แต่ว่าตัวราคาของดัชนีผู้ผลิตเนี่ยมันขึ้นมาก่อนหน้าแล้วนะครับอ่ะลองดูของอเมริกาก็ได้นะครับ ดัชนีผู้ผลิตก็คือเอ่อตัว พี พี ไอ นะครับ โอเค ก็จะเป็นเว็บนี้เนาะ Trading Economic นะครับ แล้วก็เข้าไปตัวนี้ก็ได้นะครับ เข้า Country นะครับ United States นะครับ ตัว price นะครับ เราจะเข้าไปดูตัว พี พี ไอ นะฮะ Producer Price Index นะ หาก่อนอยู่ไหน <laughs> ตึกตึกตึก Producer Price Change เนาะนะครับ อืม นี่นี่นี่ ลองดูสักสิบปี จริงๆมันเริ่มมานะนะครับ เริ่มมาตั้งแต่ ปีนี้นะครับ แต่ว่าปีนี้มันก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะสองศูนย์ สองหนึ่งยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่เราก็เริ่มขึ้นมาพีคเลยปีที่แล้วนะครับ แสดงว่าดัชนีผู้ผลิตเนี่ยมันมาก่อนแล้วนะครับ ดัชนีผู้ผลิตมาก่อน แล้วก็ ตัวเงินเฟ้อนะครับ มันถึงได้ มีการขยับขึ้นมานะครับ นี่ อันนี้เป็นทองแดง แล้วก็ แต่วันนี้ที่น่าสนใจคือเราเริ่มเห็นตัว commodity นะนะครับ ที่เป็นพวกเนี่ย เริ่ม เริ่มปรับตัวลดลงนะครับ อย่างเนี้ยใน year to date นะนะครับ เราเห็นอย่างอลูมิเนียมนะครับ copper tin นะครับ แร่หายากเหล็กนะครับ ราคาลงมาเนี่ยก็คือเกือบ เอ่อบางตัวก็ สิบเปอร์เซ็นต์ บ้างนะครับ จะมีที่ขึ้นก็คือจะเป็นตัวนิกเกิลนะครับ ในรอบหนึ่งปีย้อนหลังนะก็เริ่ม drop ลงลงแล้ว แต่ว่าในรอบสามปีก็คือขึ้นมาค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค เพราะนั้น แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าในอีกเดือนถึงสองเดือนเนี่ย เราจะเริ่มเห็นตัว ดัชนีผู้ผลิตนะครับ เริ่มลดลงแล้วนะครับ แล้วก็นับต่อไปอีกสัก ห้าถึงหก เดือนก็คืออาจจะเป็น ปลายปีนี้หรือต้นปีหน้านะ ก็น่าจะเริ่มเห็นตัว ตัวเงินเฟ้อนะนะครับ ที่เริ่ม ทยอย drop ลงนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ขึ้นมาแรงนะครับ ก็คือพวกสินค้าเกษตรนะครับ เนี่ยแต่ว่าถ้านับตั้งแต่ year to date นะครับ หลายๆตัวก็เริ่ม ลงนะครับ แต่ว่าถ้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็เริ่มเห็นภาพของการลดลงแล้วนะครับ เริ่มเห็นภาพของการลดลงคือ พวกคอมโมเกษตรเนี่ยนะครับเขา ขึ้นมาตั้งแต่ ประมาณปีที่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นในพวกอะไรที่เป็นอาหารสัตว์อย่างพวกข้าวโพด ซอยบีนนะครับ พวกนี้ก็เพิ่งขึ้นมานะครับ ประมาณสักกลางๆปีที่แล้วจำได้ คือ ทำเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ด้วย ก็จะเริ่มเห็นแบบ ราคาอาหารนะนะครับ ที่ค่อนข้าง แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเค แต่ตัวที่ดันเงินเฟ้อจริงๆเลยนะครับ ก็คือตัว Energy นะครับ น้ำมันก็ พุ่งมาแบบ กระจุยกระจายนะครับ แต่ว่าถ้าไปดูจริงๆนะนะครับ สาม ปีเทียบกับ สาม ปีน้ำมันก็คือ จากจุดสูงนะครับ ประมาณเกือบร้อยเหรียญลงมา ยี่สิบ เหรียญแล้วก็ขึ้นกลับมาที่เดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก Brent Oil แก๊สธรรมชาติก็ขึ้นมาพอสมควร แต่ว่าในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ หลังจากเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับทำให้ ตลาดเริ่มกังวลนะครับ เรื่องของ ตัวราคาน้ำมัน เอ๊ะเงินจะมี recession หรือเปล่านะครับ ก็เริ่มลงมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ในรอบหนึ่งเดือนเนี่ย เราเห็นตัว ลงมาหมดเลยนะ อันนี้เป็น industrial metal นะ อันนี้ก็เป็นพวกโลหะอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ก็เริ่ม เริ่ม drop ลงแล้วนะครับ นี่ ลองดูสักยาวๆนะนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ก็เริ่ม เริ่มลงมาแล้วนะครับ ก็เริ่มลงมา แล้วก็ เอ่อ commodity นะ อันนี้ก็จะเป็นมีน้ำมันเยอะหน่อยนะครับ สินค้าเกษตรนะครับ สินค้าเกษตรก็เริ่ม เริ่ม drop ลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ energy นะครับ energy ก็เริ่มลงมาแต่ลงมาน้อยนะครับ ลักษณะแบบนี้แปลว่าอะไรนะครับ ถ้า ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่นะนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวเงินเฟ้อก็จะเริ่มลดลงนะครับ ทีนี้ อะไรล่ะที่ถ้าเกิดสมมุติเงินเฟ้อเริ่มลดลง พลังงานเริ่มลดลง ตัวไหนที่ จะมานะครับ อย่างสายของลูกๆของปตท.เนาะก็จะมี ตัวที่เป็น พลังงานนะครับไอ้พวกต้นน้ำอย่างตัว พี ที ที อี พี นะครับ พวกนี้น้ำมันขึ้นปุ๊บจะได้ประโยชน์ก่อนเลยนะครับ โอเค อันนี้สงสัยว่า มองว่าน้ำมันจะขึ้นกำไรดีนะครับ แล้วก็พวกโรงกลั่นนะครับ ท็อปไทยออยล์ เอสโซ บางจากนะครับ พอน้ำมันลงนะครับ กลุ่มพวกนี้ก็จะเสียประโยชน์นะครับ แต่กลุ่มที่ ได้ประโยชน์นะครับ จุดหนึ่ง แต่ว่าอาจจะเดายากนิดหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นปิโตรเคมีนะนะครับ โอเค ถามว่าทำไมถึงบอกว่าเดายากนะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันจะขึ้นกับ ขึ้นกับ demand ของทั้งโลกนะ เศรษฐกิจดีก็ราคาดี ส่วนต้นทุนเนี่ย มาจากพวกปิโตรเคมีราคาน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นน้ำมันลงนะมันจะเห็นต้นทุนเริ่ม drop นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างช่วงเนี้ย น้ำมันขึ้นเห็นไหมครับ แต่ว่าราคาเศรษฐกิจมันไม่ได้ฟื้นอะไรมาก ต้นทุนมันขึ้น อ่าเพราะฉะนั้นจังหวะที่น้ำมันลงเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวถ่างนะ spread ให้มันให้มันดีขึ้นนะครับ เราก็จะเริ่มเห็น ตัวอย่างหุ้น commodity พวกเนี้ยนะครับ เริ่ม ไอ้พวกปิโตรเคมีนะครับ เริ่มมีการขยับนะ ก็ถ้าใครดูอันนี้เสร็จนะครับ ก็อาจจะเข้าไปดูพวก ราคาปิโตนะนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องมือนะครับ อันนึงที่น่าสนใจของ เอส ซี บี นี่แหละนะครับ มีมาให้ทุกวันเลยนะครับ ก็ มันก็จะมีราคาพวก commodity นะที่ชอบคือทำออกมาเป็นกราฟสวยดีนะครับ นี่ นะครับ อันนี้พันธบัตรสิบปีนะนะครับ ก็เริ่ม เริ่มลดลงแล้วนะครับ แล้วก็ ของ ไทยนะของไทยก็ยังดอกเบี้ยต่ำกว่าสหรัฐ ตามตำราก็ ยังบอกว่านะตำราเขาบอกว่าก็ เดี๋ยว เงินก็จะไหลออกนะครับ จากไทยไป อเมริกานะครับ ไทยเงินไหลออกไปนะครับ ผลต่างเนาะผลต่างติดลบแปลว่าอะไรแปลว่า ตอนนี้นะครับของเราสูงกว่าเอ้ยของอเมริกาสูงกว่านะครับ เงินไหลออกปุ๊บค่าเงินบาทก็อ่อนนะครับ ทองคำนะครับก็เริ่ม drop ลงและน้ำมันดิบนะก็ มีการ เรียกว่า sideway ดีกว่าเนาะประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแถวๆเนี้ยนะครับ อ่าโภคภัณฑ์นะครับ Commodity Price Index เริ่มหักหัวนะครับ ราคาน้ำมันเริ่ม ลงนะครับ ค่าการกลั่น ยังยืนอยู่จุดโคตรสูงนะครับ จุดหนึ่งก็คือ โรงกลั่นที่จีนนะครับ โดนล็อกดาวน์ไปเยอะเลยนะครับ Oil Production นะครับไปขึ้นน้ำมันเครื่องบินเจ็ตนะครับ ก๊าซธรรมชาติเริ่มลงแล้วนะนะครับ อันนี้พวกหุ้นโรงไฟฟ้านะครับจะได้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าต้นทุนเขาจะเริ่มลดลงนะครับ โอเลฟินนะครับ spread เป็นยังไงนะฮะ โอเลฟิน spread ทรงๆ aromatic spread ขึ้นมาแล้วก็ drop ลงนะครับ poly นะครับ polyolefin naphtha spread ก็ แลดู spread แบบ drop ลงเรื่อยๆนะครับ ราคา copper นะครับก็เริ่ม drop นะครับ พี วี ซี spread ก็ drop นะนะครับ น้ำมันปาล์มตกแรงเลยเหล็กตกแรงนะครับ ค่าระวางเรือไม่ขึ้น ยางพาราตกนะ ดูแล้วก็คือ commo เริ่ม drop แหละนะครับ ก็ดูว่าใครได้ประโยชน์จาก commo นะนะ ก็เมื่อกี้ ปิโตรเคมีอันนึง แต่จะเป็นบางตัวนะ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าน้ำมันลงแรงๆ ต้องลงแรงๆนะครับ โอ อาร์ โอ อาร์ ก็จะได้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าอย่างตอนเนี้ย ค่าการกลั่นก็แบบเออเหลือบางมากนะนะครับ ก็เดี๋ยวรอพวกนี้ แล้วก็พวกบรรจุภัณฑ์นะนะครับ เพราะราคาเม็ดพลาสติก หรืออะไรพวกนี้ก็จะเริ่ม drop ลงนะครับ อย่างนี้เป็นแกลลอนน้ำมันนะครับ ปัญจวัฒนานะครับ แลดู เห็นไหมพอน้ำมันขึ้นก็ ตกลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็คือบรรจุภัณฑ์ปั๊มน้ำมันนะครับ หรือว่าอย่างตัว แทสโก้น้ำมันลงก็จะ ได้ประโยชน์เพราะว่าต้นทุนผลิตตัวยางมะตอยเนี่ยเริ่มลดลงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ต้องมองนะ ถ้า ถ้าลงจริงๆนะครับ แต่ถ้า ถ้าราคาคอมโมมันไม่ลงก็ต้องใช้คำว่าตัวใครตัวมันเนาะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ